ในวันนี้พี่เจฟลีจะหลบหนีออกจากคุกของ tralalero tralala มันได้จับผู้คนมาขังไว้ในคุกของมัน ก่อนที่จะจับกินเป็นอาหาร แล้วพี่เจฟลีจะรอดหรือไม่ ใครคิดว่ารอดคอมเมนต์หนึ่งไม่รอดคอมเมนต์สองก่อนรับชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจกับพี่เจฟลีไปดูกันเลย พี่เจฟลีอยู่ไหนเอ่ย นี่มันคือสถานีรถไฟนี่นา รถไฟกำลังมาพอดีเลยนะครับทุกคน แล้วรถไฟจะไปไหนล่ะเนี่ยเออสวัสดีครับ รถไฟจะไปที่ไหนเอ่ย ขอขึ้นเลยแล้วกันนะครับทุกคน
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆรถไฟจะออกแล้ว พวกเราไปกัน
เออว่าแต่จะไปไหนล่ะเนี่ย รถไฟปิดแล้วครับทุกคน เอ๊ะ รถไฟออกแล้ว โอ้ยพี่เจฟลีไม่รู้เลยนะครับว่า รถไฟแห่งนี้จะพาพี่เจฟลีไปไหนล่ะเนี่ย คนก็เยอะเหมือนกันนี่นา ว่าแต่รถไฟแห่งนี้จะไปที่ไหนหรอครับ
อืม บอกไม่ได้มันเป็นสถานที่ลับ
เออจริงเหรอครับเนี่ย เป็นสถานที่ลับเหรอ
ใช่แล้วอยู่นิ่งๆนะไม่งั้นแล้วก็ฉันจะจับแกไปมัดไว้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคนอยู่บนรถไฟโหดขนาดนี้ล่ะเนี่ย โอ้โหเอ้ยเดี๋ยว ถึงแล้วครับทุกคนงั้นพี่เจฟลีขอลงสถานีแล้วกันเลยนะครับ โอเค เปิดประตู เปิดประตู เปิด เปิด โอเค ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพี่เจฟลีมาอยู่ที่ไหนเอ่ย อ่ะ ออกจากทางนี้แล้วกันนะครับทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยว อะไรเนี่ย เออเดี๋ยวช่วยด้วย พี่เจฟลียังรอดอยู่ไหมเอ่ย เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนจะโดนไอ้เจ้าฉลามใส่รองเท้าจับกินนะครับ คือ tralalero tralala นะครับ เอ๊ะ ยังรอดอยู่นี่นะแล้วทำไมพี่เจฟลีมาติดอยู่ในคุกแล้วเนี่ย โอ้ยดูเหมือนว่าน่าจะเป็นคุกของมันแน่เลย
เฮ้ยพวกเราอย่าเสียงดังสิ เดี๋ยวมันก็มากินพวกเราหรอกเฮ้ยว่าแต่ฉันจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงวะเนี่ยเออฉันก็ยังไม่อยากตายเหมือนกัน
โอ้โหดูเหมือนว่าทุกคนในนี้จะถูกเจ้า tralalero tralala จับตัวมาแน่เลยนะครับทุกคน โอ้โหแล้วจะต้องหนีออกไปได้ยังไงแล้วเนี่ยเออเปิดเปิดเปิด ตรงนี้ออกไปได้ไหม ไม่ได้ครับทุกคนต้องแหกคุกออกไปเท่านั้นนะครับ
อ่าวันนี้ฉันจับมนุษย์มาได้เยอะเลย ฮ่าฮ่าฮ่าพวกแกจะต้องเป็นอาหารฉันทั้งหมดนี่เลย เฮ้ว่าแต่ฉันขอไปกินไอ้พวกที่อยู่ข้างนอกก่อนดีกว่า พวกนี้ฉันจะกินเมื่อไรก็ได้ ฮ่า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 
เออจริงด้วยครับ พวกเราทุกคนถูกเจ้า tralalero tralala จับตัวมาโอ้ยเมื่อกี้มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะมากินพวกเรานะครับงั้นพวกเราจะต้องรีบหาทางออกจากคุกแห่งนี้ให้เร็วที่สุดเลยเอ้ยเปิดเปิดเปิดโอ้ยเปิดไม่ได้สักทีเลยนะเนี่ย
ว้าววันนี้น้ำเย็นสบายมากๆเลยอ่าฉันรู้สึกสดชื่นมากๆเป็นวันที่พักผ่อนที่แสนสบายจริงๆพวกเราหาอะไรกันมาดื่มมากินกันดีกว่าน้ำเย็นแบบนี้ต้องหาอะไรสดชื่นกิน เออเดี๋ยวนะพวกเราด้านหน้ามีฉลามมารีบหนีกันแล้วรีบหนีกัน แล้วรีบหนีกันด่วนเออฮ่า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 ตรงนี้มีมนุษย์เยอะเลยเฮ้ยฉันหิวมาดิฉันจะจับพวกแกกินทันทีเลยนี่แหละ
ไม่นะมันมาฝั่งนี้แล้วช่วยกันหนีแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าพวกแกไม่รอดแน่นี่แน่
นี่มันฉลามอะไรวะเนี่ยมันมันใส่รองเท้าด้วยเอ้ยหนีกันแล้วช่วยหนีกัน
พวกแกจงมาเป็นอาหารของฉันซะฮ่าฮ่าฮ่านี่แน่
รีบหนีด่วนแล้ว
เออฉันวิ่งไม่ออกตอนตอนนี้ขาฉันแข็งฉันไม่เคยเห็นมาก่อนฉลามบ้าอะไรวะเนี่ยใส่รองเท้าด้วยเฮ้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  มานี่นี่แน่ฉันจะกระทืบแก แล้วฉันก็จะกินพวกแกอ้า ไม่ฉันยังไม่อยากตายเออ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  อ่าเออฉันหิวเนื้อของมันฉันอร่อยเหลือเกิน เออแต่ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันยังไม่อิ่มฉันขอไปกินไอ้พวกที่อยู่ในคุกของฉันดีกว่าฉันจะกินพวกมันให้หมดทันทีเลย
ทำยังไงถึงจะออกจากคุกของมันได้แล้วเนี่ยโอ้โหเปิดไม่ออกสักทีเออเดี๋ยวนะตอนนี้อยู่ๆประตูก็เปิดครับทุกคนเฮ้ยพวกเราตอนนี้ประตูเปิดแล้วรีบหนีกันแล้วก่อนที่เจ้าฉลามจะมากินพวกเรารีบหนีกันเออเดี๋ยวนะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเหมือนว่า มัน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 น่าจะมาแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอยู่นะครับทุกคนจริงด้วยมันมาแล้วพวกเราหาที่หลบด่วนแล้ว
เฮ้ยฉันหิวฉันขอไปกินพวกข้างในก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังมาพวกเราหาที่หลบด่วนแล้วเดี๋ยวหาที่ซ่อนแอบก่อนครับทุกคนเอ๊ะตอนนี้มันมาแล้วนะครับทุกคนซ่อนแอบตรงไหนดีเอ่ยซ่อนแอบตรงไหนดีเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวขออยู่ด้านหลังตรงนี้หน่อยแล้วกันนะครับหวังว่ามันจะไม่เห็นพี่เจฟลีนะครับทุกคน
เอ๊ะใครมันเปิดประตูของฉันวะเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะมีคนหนีออกไปงั้นเหรอเฮ้ยหนอได้ใครแอบหนีไปวะเนี่ยใครเป็นคนเปิดประตูให้กับพวกแก งั้นพวกแกจะต้องเป็นอาหารของฉันฮ่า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  ไม่อย่ากินฉันเลย <laughs> จงมาเป็นอาหารของฉันซะ นี่แน่ฮ่าฉันจะกินให้หมดเลยนี่แน่เฮ้ยเฮ้ยมาดิเฮ้ยแกบังอาจมากเฮ้ยใครเปิดให้พวกแกเฮ้ยนี่แน่กินซะเลยเฮ้ยนี่แน่นี่แน่ฮ่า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 ไม่อย่าทำฉันเลยเฮ้ยเฮ้ยจะหนีไปกันเหรอนี่แน่ฮ่าฮ่าฉันจะกินพวกแกทันทีเลยนี่แน่ไม่ เอ๊ะตรงนี้มีคนเปิดประตูไว้นี่นา ใครมันบังอาจมาเปิดประตูตรงนี้ไว้อ่าต้องมีคนแอบหนีไปฝั่งนี้แน่เลย เอ๊ะอยู่ไหนนะ เอ๊ะมีใครจะซ่อนแอบอยู่ในนี้ไหมเอ่ย <laughs> เอ๊ะอยู่ไหนนะ เฮ้ยฉันหิวเออเออเอออยู่ไหนเอ่ยเออเออเออ เอ๊ะทำไมฉันได้กลิ่นแถวนี้วะเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะหรือว่ามันเดินผ่านไปทางนี้วะเนี่ย
เอ๊ะเมื่อกี้พี่เจฟลีได้ยินเสียงของมันเดินผ่านไปทางนี้แล้วนะครับทุกคนดูเหมือนว่ามันน่าจะไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอเคครับเรารีบหนีออกจากที่นี่ด่วนเลยนะครับทุกคนไม่รู้ว่ามีใครรอดอยู่ไหมเอ่ยเออจริงด้วยนะครับตรงนี้มีประตูเปิดเอ๊ะ ไปทางไหนเอ่ยตรงนี้มีไหม ฮึบฮึบอ่าไม่อยู่ครับตรงนี้มันไม่อยู่ ตรงนี้ก็ ไม่อยู่เหมือนกันโอเค รีบหนีกันครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผู้คนที่ถูกขังยังรอดอยู่ไหมเอ่ยเอ๊ะตรงนี้ประตูเปิดนี่นะโอเคครับรีบหนีกันครับทุกคนเอ๊ะ
อ่าฉันเจอแล้วอยู่ตรงนี้เอ้ยมันอยู่ตรงนี้ฮ่าฮ่าฮ่าจะหนีไปไหนบ้างดิ
โอ้ยรีบหนีกันครับทุกคนมันอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวตรงนี้มีใครมานอนตรงนี้ปะเนี่ยโอเคขอเก็บปืนก่อนเลยกันนะครับแล้วก็มีรถโอเคครับทุกคนเรารีบหนีกันดีกว่าไปกันโอ้โหไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ารถของใครละเนี่ยไปกันครับทุกคนไปกันไปกันไปกันเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเสียงปืนมันบ่นวะเนี่ยเฮ้ยทีเดียวด้านหน้าของเรามีผู้คนเยอะเลยครับทุกคน
เฮ้ยพวกเราไอ้คนนี้แหละที่มันปล้นรถของพวกเรา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวใครวะเนี่ยเอ้ย
รถของพวกฉันเฮ้ยแกเป็นโจรใช่ไหมมาปล้นรถของฉัน
มาช่วยด้วยโอ้ยพี่เจฟลีจะเจอใครไม่รู้ครับทุกคนมันยิงเพียบเลยเออหนีโอ้ย
ฮ่าฮ่า มาดิเฮ้ยแกปล้นรถของฉันแกจะต้องตาย
โอ้เดี๋ยวใครวะเนี่ยโอ้เดี๋ยวเออช่วยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงพี่เจฟลีครับทุกคนดูเหมือนว่าน่าจะเป็นพวกโจรมากกว่านะครับโอ้ยแล้วพี่เจฟลีเอารถใครมาก็ไม่รู้นะครับน่าจะเป็นรถของพวกมันแน่เลย
เฮ้ยมันหนีไปได้เอ๊ะเอ๊ะด้านหน้าของฉันฮ่ามีมนุษย์เพียบเลยฉันกำลังหิวพอดีฉันขอกินพวกแกเลยละกัน
เอ๊ะเดี๋ยวนะพวกเรามันมันคือตัวอะไรวะเนี่ยมันเหมือนกับฉลามแต่ว่ามันใส่รองเท้าไม่เคยเห็นมันมาก่อนเดี๋ยวดูเหมือนว่ามันมันกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้พวกเราช่วยกันยิงแล้ว
ฮ่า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 ฉันหิวเฮ้ยเฮ้ยฉันขอกินพวกแกเลยละกันนี่แหละ
ไม่ โอ้ยยิงมันไม่เข้าเลย
เฮ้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 เป็นไงล่ะไอ้พวกมนุษย์สุดน่าโง่ฉันขอกินพวกแกเลยละกัน อ่าเนื้อของมนุษย์ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ตอนนี้พี่เจฟลีหนีเข้ามาในอุโมงค์แล้วนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เจฟลีจะต้องหนีไปฝั่งไหนแล้วเนี่ยโอ้ต้องหาความช่วยเหลือจากใครเอ่ยเกือบถูกไอ้เจ้าฉลามจับกินครับทุกคนไปกันครับเออเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะด้านหน้ามีไอ้เจ้า tung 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 sahur นี่นะ
เอ้ยพวกเราฉันไม่เคยไปมาก่อนมันคือตัวอะไรวะเนี่ยแต่ดูเหมือนว่า
มันกำลังจะวิ่งมาแล้วเอ้ยไปมาแล้วหนีแล้วพวกเรา
ฮ่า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  มาดิฉันจะกินพวกแก
โอ้ยช่วยกันหนีแล้ว
ฮ่าฮ่าเออฉันหิวเฮ้ยมาดิ
ไม่ เออเอ้ยเดี๋ยวมันเห็นพี่เจฟลีแล้วโอ้ยเพียบเลยเนี่ยยิง วิ่ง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 
มาดิ
โอ้ยมาแล้วอยู่แล้วเนี่ยยิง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  เดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยน้อยเนี่ยแกบังอาจมาทำเพื่อนของฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วที่เหลืออยู่ไหนเอ่ย
ว่าแต่มันหายไปไหนวันเดีย
เอ๊ะมันมองไม่เห็นพี่เจฟลีครับทุกคนตอนนี้โอเคครับรีบหนีกันแล้ว ว่าแต่มันตามมาทันไหมเอ่ยโอเคครับเอ้ยเดี๋ยว ด้านหน้ามีรถนี่นะโอเคครับเราไปรถกันดีกว่าครับทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมันมันไม่ใช่ครับทุกคนเดี๋ยวอะไรมาเนี่ยเอ้ยตรงนี้ก็มีเอ้ย เอ้ยเพียบเลยสกุยไปอิเตอร์นี่แหละจริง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 
เออเออน้อยเนี่ยแกบังอาจมามาทำเพื่อของฉัน
โอ้ยทำไมตรงนี้เป็นแต่ปีศาจเพียบเลย
เฮ้ยเฮ้ยน้อยเนี่ยจะล้างแค้นกับเพื่อนของฉัน
นี่นะ
เออเออน้อยไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้มันเป็นใครวะเนี่ยมันมาทำเพื่อนของฉันเฮ้ยบัดดีฉันจะเกณฑ์แก
โอ้ยตกนี้ก็มีเจ้าเออร์เฮดด้วยนะครับทุกคนนี่นะยิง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  ยิงนี่นะเรียบร้อย
มา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังเหลืออีกหนึ่งตัวเหรอเนี่ยใครเอ่ยเหมือนเสียงมาทางนี้เลยครับทุกคนจริงด้วยโอ้โหนี่คือเจ้า Walking Toad โอ้โห
เฮ้ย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 ฉันจะล้างแค่เออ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 
เรียบร้อยโอ้ยด้านหลังของเราก็มีปีศาจด้านหน้าก็มีปีศาจเหมือนกันครับทุกคนโอ้ยเยอะมากๆเลยพี่เจฟลีจะต้องหนีไปทางไหนแล้วเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวมีสองฝั่งให้เลือกทางไหนเอ่ยงั้นพี่เจฟลีขอไป ฝั่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนโอเควิ่ง ไปกันครับทุกคนหวังว่าทางนี้จะปลอดภัยนะครับเออเออเออเดี๋ยวนะด้านหน้าของเราเจ้า tung tung มาดักหน้าแล้วถอยก่อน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 เออเออเดี๋ยวตรงนี้ก็มีเหมือนกันมันมาถึงแล้วเดี๋ยวทางไหนดีครับทุกคนตอนนี้
ฮ่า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 เฮ้ยแกคือรายสุดท้ายที่ฉันจะต้องกิน
เออเดี๋ยวทางไหนดีวะเนี่ยเอ๊ะแต่ว่าตรงนี้มีระเบิดที่ดังเออช่วยด้วยเออปฏิกิพี่เจฟลีแล้ว
มาดิ
ช่วยด้วยระเบิดระเบิดจริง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 ระเบิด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 เออเออไม่พี่เจฟลีระเบิดกันระเบิด พี่เจฟลี ยังรอดอยู่ไหมเอ่ย เอ๊ะ ยังรอดอยู่นี่นาโอ้โห ระเบิดข้อแรงไปเลยนะครับทุกคนว่าแต่ไอ้เจ้า tralalero tralala เป็นยังไงบ้างเอ่ยสามารถจัดการได้ไหม เรียบร้อยเย้ โอ้โห ระเบิดอย่างแรงเลยนี่นะจริงจริงโอ้โห ระเบิดสามารถจัดการมันได้นะครับทุกคนส่วนเจ้านี่ tung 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 นะครับ อ่านอนตายตรงนี้เลยนะครับทุกคนโอ้ยในที่สุดพี่เจฟลีก็สามารถจัดการกับพวกมันได้แล้วเย้ รีบหนีกัน